สวัสดีครับผม พบกับเปเป้22ล้อหาประสบการณ์เช่นเคยนะครับ นี่เราจะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ ทำเป็นคลิปสั้นๆเป็นการถอยตรงๆนะครับถอยตรงๆแบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ล็อกนะครับถอยไม่ล็อกแต่พยายามถอยให้มันตรงนะแต่ผมว่า ผมก็ถอยยากเหมือนกันนะผมขับใหม่ๆนะ เราไปดูกันนะครับว่าทำแบบไหนนะครับ ผมกลับหน้ากล้องแป๊บนึงนะครับ แล้วก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวลูกของเรานะครับมันก็จะเอียงไปทาง ฝั่งซ้ายนะ ถ้ามองกระจกซ้ายมันจะมองเห็นลูกนะเอียงไปฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้เราก็จะถอยหลังนะครับ ถอยหลังก็ ถอยไปเลยนะครับเข้าเกียร์ถอยนะครับไปผ่ามานะครับ วิธีถอยตรงๆก็คือเราอาศัยมองวงเดือนว่ามันจะมองไม่เห็นนะ ถอยไปอย่างนี้ หรือถ้าเรามองเห็นวงเดือนมันฝั่งไหนเราก็ไปฝั่งนั้นครับ ในตูมันจะไปซ้าย มองเห็นวงเดือนฝั่งซ้ายเราต้องหักซ้ายนะครับ ซ้ายนะครับแต่งนะครับ อันนี้เรามองเห็นวงเดือนฝั่งขวาแล้วเราก็ ขวาไปนะครับ ขวาตามไปนะครับให้มันตรงไปนะครับมันก็จะตรงนะเห็นไหมครับ เพื่อนๆมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ครับ ก็คือถ้าเราเห็นวงเดือนฝั่งไหนเราก็เลี้ยวฝั่งนั้นนะครับ ให้มันตรงนะครับให้มันตรงดูตามเส้นคอนกรีตนะครับ เนี่ยมันถ้าเราล็อกคอมันจะถอยง่ายนะครับ นี่เป็นการถอยแบบไม่ล็อกคอนะครับ แต่เป็นการตามวงเดือนไปนะครับ เพื่อให้รถมันตรงนะครับ ไม่ต้องหักเยอะนะครับจะมองเห็นนั่นแหละมองเห็นท้ายมาเนี่ย โอเค มันก็จะถอยออกมาตรงๆแบบนี้ได้นะครับ ถอยออกมาตรงๆแบบนี้ได้นะครับ ลูกไม่เบี้ยวไปซ้ายไปขวานะครับ อาจจะมองเห็นนิดนึงฝั่งขวานะครับไม่รู้จะชัดนะครับ แล้วเราก็จะ ข้างหน้าเราพอตีวงออกได้นะครับเราก็ไปได้นะครับ ถ้าเลี้ยวไปเราไม่ต้องล็อกคอนะครับถอยแบบนี้มัน ไม่ต้องล็อกคอก็ได้นะครับ เราก็จะออกเดินทางนะครับ อันนี้มันจะมีอีกมุมนึงนะมุมนึงนะครับมีรถพ่วงกับรถเทรลเลอร์มันจะต่างกันของเราเป็นรถพ่วงนะ ผมจะตั้งกล้องให้ดู ตรงมุมที่ มุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายที่เราเลี้ยวออกถนนนะครับ มุมซ้ายที่เลี้ยวออกถนนนะครับว่าเราต้อง เผื่อเยอะไหมแล้วล้อลูกตัวลูกมันจะพ้นไหมนะครับ เดี๋ยวตั้งกล้องให้มัน มั่นคงก่อนไม่รู้มันมั่นคงหรือเปล่านะ เพื่อนๆก็จะต้องเผื่อ เขาเรียกอะไรอะ ตีหัวเผื่อหางนะครับ ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเหมือนเทรลเลอร์นะครับ เหมือนเราขี่รถ 10 ล้อธรรมดาครับ Top speed ครับผม เราตีวงฝั่งซ้ายนะครับ ให้มันเหลือพื้นที่ เหลือ ใช้คำพูดให้มันถูก เหลือพื้นที่ประมาณสักแขนหนึ่งนะครับ พอเราตีวงเลี้ยวไปนะครับ ตัวลูกมันก็จะพอดีนะครับ มองเห็นไหมครับ ตัวลูกมันจะไม่เบียดขอบนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันจะพอดีเลยเห็นไหม ประมาณเนี้ย ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการเดินทางนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนครับ